สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เทคโนธานี จังหวัดปทุมธานี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เทคโนธานี ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า ซึ่งองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เทคโนธานีจัดสร้างขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายใต้หัวข้อหลักในการนำเสนอ คือพระมหากษัตริย์นักพัฒนาการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน เพื่อแสดงให้เห็นถึงหลักการคิด วิธีการทรงงาน และกระบวนการค้นหาคำตอบ ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงนำไปแก้ปัญหา และพระราชทานแก่ประสบกนิกรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศตลอดจนจะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แก่ผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่นำเสนอสาระที่เป็นหลักคิด หลักการ และหลักปฏิบัติ ในเชิงกระบวนการที่เป็นสากล สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกระบบนิเวศ เพื่อนำไปสู่การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ระบบนิเวศ การปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ และเตรียมการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแบ่งพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกนำเสนอเรื่องราวของการก่อกำเนิดจักรวาล ระบบสุริยะและโลก ไปจนถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต จนเกิดสายพันธุ์มนุษย์ ส่วนที่สองนำเสนอเกี่ยวกับสภาพสิ่งแวดล้อม และการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต รวมถึงมนุษย์ ภายในชีวนิเวศต่างๆ ตลอดจนอิทธิพลของมนุษย์ที่มีต่อสภาพแวดล้อมพร้อมทั้งการจำลองป่าไม้เขตภูมินิเวศของประเทศไทยที่มีความแตกต่างกัน สี่ แบบ ได้แก่ป่าดิบเขา ป่าเต็งรัง ป่าดิบชื้น และป่าพรุ ในส่วนที่สามนำเสนอหลักคิด หลักการ และวิธีการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาทรงมีวิธีคิด วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน จนนำไปสู่โครงการพระราชดำริต่างๆ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนจัดขึ้นทุกสองปีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีคุณูปการต่อการศึกษาทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติครูดีเด่นในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของกลุ่มประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตรวม สิบเอ็ด ประเทศที่เป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาโดยทำการคัดเลือกครูในประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตประเทศละหนึ่งคนได้แก่เนกราบรูไนดารุสลามราชอาณาจักรกัมพูชาสาธารณรัฐอินโดนีเซียสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศมาเลเซียสาธารณรัฐแห่งสหภาพแห่งเมียนมาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์สาธารณรัฐสิงคโปร์ติมอร์เลสเตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและประเทศไทย ซึ่งได้แก่นายสุเทพเท่งประกิจครูประถมศึกษาโรงเรียนบ้านคลองน้ำใส อำเภอกาบังจังหวัดยะลาครูของชุมชนผู้สร้างโอกาสให้แก่เด็กและคนในชุมชนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพจัดตั้งศูนย์ข้อมูลการเรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านกิจกรรมต่างๆโดยฝึกให้ลงมือทำเพื่อให้เกิดทักษะในการดำรงชีวิตและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นซึ่งผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจะได้รับเหรียญรางวัลประกาศนียบัตรโล่เกียรติคุณเข็มเชิดชูเกียรติทองคำและเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลงานของครูในประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พันตำรวจเอกสาโรจน์พิมพ์คุณากรประธานคณะกรรมการจัดงานบุญถวายผ้ากฐินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณวัดหน้าพระธาตุตำบลหน้าพระธาตุอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนำนายสมบุญพิมพ์คุณากรและคณะกรรมการผู้แทนองค์กรและคณะผู้จัดงานบุญถวายผ้ากฐินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานและเงินที่ได้รับจากการร่วมทำบุญงานพระราชทานเพลิงศพนางอัมพรพิมพ์คุณากรสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลและในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย นายภัทรดิษฐ์สิงหเสนีที่ปรึกษาพิเศษโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนช่างฝีมือชายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนำผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและในโอกาสนี้ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขดีเด่นและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีเด่นระดับประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะผู้บริหารและผู้แทนสมาคมนักศึกษาเก่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการสมาคมร่วมใจพักรักป่าไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนชัยพงษ์นาค รองอธิการบดีวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนำคณะผู้บริหารนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับสิทธิประโยชน์จากการจัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตรีนิมิตสโมทานประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการมูลนิธิและคณะชมรมดนตรีไทยและนาฏศิลป์วังพญาไทโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมด้านงานศิลปะวัฒนธรรมไทยโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายโนรุคาสึ อิชิคาวะประธานบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอนซูเมอร์โปรดักส์ประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นางสาวนภาพรรักสุจริตกรรมการผู้จัดการบริษัทลีเบียนาจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวทันพิสาทิมผลประเสริฐผู้ประสานงานโครงการฟอฟันสวยยิ้มใสบริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดแปรงและยาสีฟันเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักษณ์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำผู้ชนะเลิศการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและในโอกาสนี้คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการดำเนินการจัดการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ
เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำพยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลและในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขและผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์อิสรี หันษาจรูญโรจน์ประธานมูลนิธิมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พร้อมครอบครัวและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์พิเศษนรนิตเศรษฐบุตรนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายหลิวเจี้ยนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความคืบหน้าโครงการความร่วมมือไทยจีนด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีองคมนตรีคณะกรรมการและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในระดับพื้นที่ทั้งสี่ภาคซึ่งสามารถขับเคลื่อนโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณไปแล้วจำนวน สี่สิบเจ็ด โครงการอยู่ระหว่างขอรับการสนับสนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบเก้า โครงการ และมีโครงการที่จะต้องดำเนินการอีก สิบสาม โครงการ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รับทราบสถานการณ์น้ำในภาพรวมของประเทศตลอดจนการบริหารจัดการน้ำและการเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ตลอดจนพิจารณาหาแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการที่ยังติดปัญหารวมทั้งการพัฒนาต่อยอดโครงการเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ราษฎรตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีการสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดปัตตานีสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและคณะผู้บริหารที่สำเร็จการอบรมหลักสูตร เอ็ม คอท Making the ซี อี โอ of Thailand และกลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ได้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณด้วยความวิริยะอุตสาหะจงรักภักดีและทำคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดินนานนับประการเป็นผู้ริเริ่มโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีความรักชาติรักแผ่นดินและไม่หลงลืมความเป็นไทย
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะครูนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนวัดเปรมศรัทธาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาผู้อำนวยการและข้าราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยธนบุรีคณาจารย์และนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณซึ่งที่ผ่านมาได้ประทานความช่วยเหลือและเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรที่เดือดร้อนจากอุทกภัยในนามมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยมาอย่างต่อเนื่อง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ